มันคายมันคายจักหน่อยพอดีละสู้ไปตรงลงมา
ไอ้เกียร์บ่ว่างไง
เพราะห้วนอีกห้วนอีกก็กอกันอีก
เออขาลงอย่างเดียว
เขาเกี่ยวเพราะมันเขาเกี่ยว
สิปล่อยนี่ลงนี่
มันเป็นจังได๋ มันใหม่เหม็นเลยบ่
ว้ายควันกรุบเลยแหละ จะได้ย้อนลง
ไปมาสั่ง
สุด คุณได้เนี่ย
เฮ้ยมันต้องเจอ คันไม้เขาแล้วเนาะ เอาคันไม้เขามาแกะ
ทำไมต้องได้ออกงานแล้ว
ไว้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 รอให้นะไว้รอให้นะ
อันนี้
ดึงรอให้นะวะตะ
โดนนัดเลยพี่
ครับหมดเอาย้ายแล้วย้ายนี่จะบอก ไปมัน
อ๋อพ่อพ่อจะฟ้าตะกุย
คาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่าย เอาค่ายมาอันนี้จักหน่อยครับมันอันนี้พอด
เออ เออเดี๋ยวยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตอนมันสิเมื่อยมันสิเมื่อยเออมันเลื่อนมันไปปึ๊ดมันเด้ง
ตื่นมั้ยบ่
คิวอยู่แล้วนี่คิวเลย
โอ้ขอบคุณครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอ๊ะ
มาลองเปลี่ยนเปลี่ยนหมวกกันเนาะ
พอแล้วพอแล้ววาง มือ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 
นั่นนั่นนั่น
ระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอีกก่อน
เมียนเลยวะ
เปลี่ยนหมวกกันเดี๋ยวไปท้ายไปท้ายเจ้าแหวะ
ไว้
ได้ครับได้ได้ ไอ้โต้งนาที่ขึ้นได้ได้ดูเลยเนี่ย
เปิดได้เห็นมั้นี่
เปิดแล้วใส่ได้
มันจะได้เก็บภาพเจ้าของเนี่ย
โอ้ผมชินแล้วผมเบื้องหลังอย่างเดียว
เก็บมือ
มามาเลย
เปิดลั่นไว้ตลอดเลยวะ
ฮะ ไหลลงอย่างเดียว
ไอเปิดอย่างเดียวแล้วไอ้กับไทยขี้น้ำอย่างเดียวเลย
โอเค ทนเหม็นเหงือเอาน้อยก็แล้วกัน
ผมเป็นยังไง
<laughs> เอาละครับคัดไม่หันหัวกลับครับ เอาเฮ้ยไปครับกลับกลับ ไปกี่ร้อยเฮากลับ ตอนนี้ ป่วยแล้วครับป่วยแล้วคัดไม่ไปไม่ถึงฝั่ง ก็เห็นหน้าผาซะเหมือนนี่ครับก่อน เออ ใช่หรอพี่ลอย เออ ติดป่ะล่ะ เออ มาแล้วเว้ย สตาร์ทบ่ติดวะ อีโตโต อากาศยามเย็นครับ ป่าดิบชื้น ได้ละ เพื่อนไปไหนกันแล้ว มาแล้วเอาเห็นแต่ควันรถเอาเห็นไฟท้ายแล้วครับ หนึ่งสองสาม เอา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  ตัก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  กลับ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 ก็มาตั้งยังไงก็มาตั้งยังไง ไป เอาพี่ลอยไปใส่อีกแล้ว เอาเอาเอา เอ้ยเสียงเสียงครับ มาแล้วมาแล้ว ชอบกินควันชอบกินควัน พอหลุดอีกแล้ว
ไปดันเขาได้ดัน ดันเขาไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป เอาเอาเอา ลงมายังวะ ไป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 ก่อนเลย ระวังลื่นนะครับ ขับลงซิวๆนะครับ บรรยากาศแรง ยามเย็นๆ ขี่วิบาก กระแทกไข่ ได้อารมณ์ เอาตกลงบอกสูงๆสิไอ้ ทางดีๆเขาบอกมักต้องมักทางยากๆ อ๋อเห็นคันแล้ว ได้ปะ นะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ ไงพี่
โอเค ค่อยๆไหลลงมา ดึบกระดึบกระดึบกระดึบ เอาเฮ้ยไปแล้วเจ็บปั๊บเฮ้ยยืนโชว์เลยครับเออ เออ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  เออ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  เอา ยังนี่เอาเอา โอ้โหมีแห้งไข่ดิ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเป็นไง รถห้าง
โอ้ยเราบอก
โอ้ พ่นอ่ะพ่นอ่ะ เอ้ย มาอยู่ไป
เขียงงอ ต่ำหน่อยๆนึงก็งออีหยังว่าขี้ไล่ว่าเขียนโรงงานเนี่ย
เปลี่ยนเลย
มันต่ำหน่อยๆได้
เออแมนแมนหาเปลี่ยนตัวนั้นมันอ่อนแล้ว
แล้วปัญหาคือว่ามันเป็นเกียร์ยุ่งปัญหาน่ะ
เปลี่ยนแต่ขามันน่ะ
มันสิ สลับกันเมื่อละเขาเกียร์น่ะ
ไอไอ ตั้มเชื่อมเลยถอดออกตัวนี้เอาออกเลยเชื่อมขาแข็งใส่ ไหลไปไหลไป อย่างอีก
ไปพวกไปน้ำเนี่ย
พี่ของเขาลงพี่